วินาทีเจอพี่ใหญ่ยายสมรถึงกับ น้ำตาแตกอีกแล้วพี่น้อง
ร้องไห้เลย
เห็นหน้าผมนี่ร้องไห้เลย
ดีใจมาก
ร้องไห้อีกแล้วพี่น้อง
แค่เข้ามาในไลฟ์ก็ร้องไห้ โทรไปก็ร้องไห้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไม่รู้ ก็มัน ยังไงล่ะเหมือนกับมันมีคนเป็นห่วงเป็นใยเราเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว
โอ้โหมัน เห็นไหมแอนมันอบอุ่น
เอาก็พี่เป็นคนอบอุ่นอยู่แล้ว
แค่โทรไปถามว่าเป็นยังไง
อืม
ไปโรงพยาบาลหรือยัง ร้องไห้เห็นไหม
เออเออ
ก็ดีใจ
ทีหลังจะบอกว่าเป็นไง ไว้วันไหน หยอกนะหยอกนะ
มันดีใจอ่ะก็
หยอกนะ
ดีใจเนาะ เออ
หยอก
เราไม่ได้อยู่คนเดียวนี่นานแล้ว
แต่ไม่คิดว่าอย่ามาหลายวันนะมา 2-3 วันก็พอนะ
บอกลุงแล้วบอกป้าแล้ว
บอกแล้วนะโอเค โอเคครับ
<chuckles>
ก็ อยากมาหลายๆวันก็ยัง
ยังไม่มาหลายวันหรอกครับพี่โลกไม่ต้องไปมันไกล มันร่างกายมันไม่ได้หรอกมันบอกไว้ก่อนพี่โลกไม่ต้องมานะไม่ต้องให้ไปเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
อยากไป ไม่ไปเหรอ
ไม่ต้องไปอยู่บ้านนั่นแหละเพราะว่ามันจะ
เหมือนเด็กเลย
ไม่ต้องไปทำไม
เหมือนเด็กอ้อนเลยอะ <chuckles>
ทำไมไม่ไป
คลิปชกเสือก็ได้ยอดวิวเยอะแยะแล้วจะมาให้
เออ
นะ ไม่ต้องไปมันไกลมันไกลมันอ่อนเพลียมันรักษาสุขภาพตัวเองดี
ถ้างั้นก็ทำบุญเผื่อ
ค่ะ
ๆได้เอาตังมาตังมา
วันนี้พาไปเลี้ยงข้าวด้วยนะ
<chuckles>
ฮะ
เอา
วันนี้พาไปเลี้ยงข้าวด้วยนะ
พาไปเลี้ยงข้าวด้วย ได้กอดเขานี่พาให้พาอ้อนพาไปเลี้ยงข้าว
เหมือนเด็กเลยเหมือนเด็ก
เดี๋ยว
กินข้าวต้มถ้วยละบาท
เลย นั่นน่ะ
ป้าไทยบ้านเดี๋ยวเย็นนี้ขอผัดกะเพรา1 จานไข่ดาว1 ฟอง ให้ยายสมรนะ โอเคเดี๋ยวผมเลี้ยง
สั่งข้าวไว้แล้วเลี้ยงข้าว
ไม่กินข้าวตรงนี้แต่กินถ้วยละ1 บาทอ่ะ
ไม่กินข้าวตรงนี้อีก โอ้ผมไปกินไหนไม่ได้ปากเจ็บ
กินข้าวต้มถ้วย1 บาทอ่ะ
โอ้กินข้าวต้มถ้วยเดียวโอเคเดี๋ยวเอาก่อนอีกเอาก่อนอีกก่อนอีกก่อนอีกโอ้โหก่อนนะ
อุตส่าห์คิดถึง
ก่อนนานๆก่อนนาน
ตอนอยู่บ้านให้เขาร้องไห้อยู่คนเดียว
เอาเอาก่อนให้ได้8 นาทีเลยไป
ก่อนนั้นได้8 นาที
โอ้ ก่อนให้ได้8 นาทีเลยเรา
ก่อนนี้ 8 นาที
โอ้
อุตส่าห์แบบว่า
เออ
อย่าอาบน้ำนะ
กอดที่อบอุ่น
กอดนี้8 นาที
อย่าอาบน้ำนะไปเดี๋ยวนี้เลยไปเดี๋ยวนี้เลยคำว่าไปเดี๋ยวนี้
อาบน้ำยังนี่
อาบแล้วหมายถึง
ไปดูดิ เดี๋ยวดมผมหน่อย โอ
หอมสระแล้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
้ว ไม่ต้องอาบไปเลยไปเลยอู้ไม่ให้เราอาบน้ำไปเลยแล้วก็โอ้
อืม
เป็นห่วงขนาดนั้นเลย
ซื้อหวยไหมครับซื้อหวยนะ
โอ้ยว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวบ่เห็นเลยมื้อนี้
เอารางวัลที่หนึ่งจ่ายให้เหรอคะ จ่ายให้
อาหารตามสั่งก็มีบ่
ผมจะซื้อหวยไม่ได้จ่ายให้ โอ้ยใหญ่นี่เนาะเห็นผมเป็นอะไรบอกเงินบอกทองหรือไง
เออ <chuckles>
ใช่
จ่ายซื้อให้ผมสัก2
เอา
ใบสิ
นี่นะคะ ถ้าทำ YouTube ไม่รุ่งก็จะมาขายลอตเตอรี่
ยายสมอนเปลี่ยน
เหรอ
ยายสมรเปลี่ยน
อาชีพ
โอ้ย
อาชีพอ้าวจะพูดตรงกันอีกแล้ว
อยู่เฉยๆไปอยู่บ้านทำผมนั่น
ทำให้ใคร
ยายสมร
ทำให้ลูกค้าสิ
ต้อง
ยายส
ทำให้ใคร
ให้ใคร
มรจะเปลี่ยนอาชีพแล้วพี่น้อง
หรือใครไม่มีคนทำด้วยแล้วเหรอ
โอ้โห
วันนั้นเห็นไลฟ์สดอยู่ทำผมอ่ะ
ทำแค่คนเดียวตั้งแต่ไปแล้วนะ
โอเคเอาละคนเดียวก็เอาละถือว่ามีงานทำ
ทำไม่รุ่งก็มาขายลอตเตอรี่ก็ได้
ลงทุนสูง มันเสี่ยง
ไม่มีเงิน
โอ้ย ไม่มีเงิน
ถึงจนอุตส่าห์ขับรถมาตั้งหลายร้อยกิโล
โอ้โห
โอ้ย
เห็นไหมอ้อนไหม
อ่อนอ่อน
โอ
สุ
้
ด
สายตาดูสายตา
ไม่น่าอ้อนเลยอายุขนาดนี้แล้วไม่น่า
ลุงบอกว่า ลุงบอกว่าเสือพาไปเสือพาไป
เออ
ไปบอกพี่อนุวัฒน์มาจัดการยายสมรเลย
ส่งกลับบ้านใช่ไหม
ๆเมื่อเช้า
ลุงโทรไปแต่เช้าเลย
ลุงบอกว่าผูกแขนได้เท่าไหร่เอามา100 เท่าโอ้เอาไป100 เท่าแล้วลุงจะเอาที่ไหนมาคืน
กินหมดแล้วบอกไง
ที่หมดแล้ว ลุงบอกว่าได้ไปเท่าไหร่วันนั้นเอามาให้หมดเลยเอามา100 เท่าเลยลุง
โอ้โห
ชีวิต
ลุงก็บอกว่า
ใครไม่มีใครรักเลยยายสมร
อ้าว คนขายลอตเตอรี่ใหม่
เออ
ยายสมรเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอาชีพแล้วมัน
พี่หนึ่งต้องมาอุดหนุนแล้ว
ทำยูทูบไม่รุ่ง ทำแล้วไม่รุ่งเลยมาเปลี่ยนอาชีพ
อืม
เมื่อกี้
ก่อน
ต่อไปถ้าพูดแบบนี้จะไม่มีคนดูเลยเนาะ
เลขท้าย รถ
ฮะ
อืม
ถ้าพูดแบบนี้มันไม่รุ่งมันไม่รุ่งใช่ไหมเสือ
อืม
เพราะถือว่า มาให้กำลังใจ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
FC เลย
ก็บอกว่าตัวเอง
ใช่ไหม มันรุ่งอยู่มันได้น้อย
ลุงได้น้อย
อืม
เพราะมันไม่ได้ลงทุนไงทำ
สองเดือน
YouTube ไง
ใช่ อันนี้ต้องลงทุนหาเงิน
อันนี้ต้องลงทุนงวดละ 70,000 ไป
อุ้ยโอ้ยไม่เอาหรอกว่า
เออวางเลย
งวดละ90,000
งวดละ 90,000 นั่นแหละทำไหม
โอ้ยไม่มีเงินซื้อหรอกเด้อทางนั้นนะ
โอ้ เออ
งวดละ 90,000 90,000ได้ก็ไร
ไม่มีปัญญา
15,000 เองนะ
ทำยูทูบไม่ต้องลงทุน
ไม่ได้กำไร 10,000
ฮะ
ลง
10,000หาค่าน้ำมันเอาเหลือ8,000
โอ้ทำยูทูบดีกว่าไม่ต้องลงทุน
โอ้ นั่นเห็นไหมเอาเปลี่ยนใจอีกแล้วครับเปลี่ยนใจอีกแล้ว
ทำยูทูบไม่ได้ลงทุนอะไรลงทุนแต่ สมองกับน้ำมันไปนู่นไปนี่แค่นั้นเอง
โอ้โหลงทุนสมองด้วย
แบตเตอรี่ค่าไฟ
มันเหลือไหมเนี่ยสมองขอโทษขอโทษขอโทษนะโอ้มีด้วยเหรอนี่
นี่กินกับเขาเลี้ยงนู่นของฝาก
เดี๋ยวมีด้วยเหรอเนี่ยครับหัวอันน้อยนิดนี่มีด้วยนะ
เอาแล้ว
เออ
แล้วยาย
ของฝากจากสุรินทร์เดี๋ยวก่อนยืนอยู่ตรงนี้
หยอกหยอกเฉย โอ้ของฝากจากสุรินทร์
ของฝากจากสุรินทร์
โอ
กิน้ข้าวชิมให้ดูหน่อย
ยูทูบกำลังกินทั่วหน้า
สุรินทร์ถิ่นช้าง
อืม
อะไรเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
กินได้กินได้ของอ่อนของอ่อน
กะละแมกินได้ทุกคน
อะไรเนาะทีนี้
กะละแม
แกะเลยเกาะเลย
คือกะละแม
กะละแมมันหวานหรือเปล่า
ก็ชิมดู
มันก็มีหวานแล้วอืม
กะละแม
ลุงก็ยังไม่ชิม
โอ้ลุงมันชิมแล้วผมจะชิมไหมเนี่ย
ชิมก่อน
กะละแมโอ้
อ๋อมีแบบใส่ซองด้วย
แจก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 ทั่วๆกัน
เขากินตั้งแต่เช้า
อืม
เอาละอันเดียวพอ
คนแล้ว หืม
อันเดียวพอ
แกให้เสร็จก่อนค่อยพูด
<laughs>
เดี๋ยวหันมา
โอ้ยนี่
บอกครับ
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้มีแพ็
นิ่มนิ่มโอเคเคี้ยวได้
กเกจใหม่เนาะ
เอาโอเคไหม
นิ่มนิ่ม
พอแล้วอันเดียว
เออ
มันไม่อ้วนหรอก
นิ่มใช่
อ้วนนี่พอกินปุ๊บอ้วนเลยนี่เห็นไหมนี่
มันไม่เป็นเบาหวานหรอก
<chuckles>
เบาหวานคงไม่ขึ้นหรอกมั้ง
ไหนมัน อ๋อแบบอ๋อแบบนี้มันเป็นแบบอันนี้
อร่อยนะเอาไปกัน
พอแล้วพอแล้ว
แบบใส่ในถุงเนาะแล้วก็ใส่เปลือกนิดหนึ่ง
แบบนี้มัน
ยัง
กินง่ายกว่าใช่ไหม
กินง่ายเหมือนกัน
อืม
ลองชิมดู
อันนี้แบบใหม่นะ FC
อันนี้แบบ
เช้าลองกินแบบ
ก็คือมีใบตอง
อันนี้มีใบตองเหมือนกันแต่มันอยู่ในนี้
นี่ไงนี่ไงเนื้อกาละแมก็จะอยู่
มีใบตอง
แจกทั่วๆดิ
แบบนี้ อืม
อ้าวกิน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 
เนี่ยค่ะ
โน่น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  โน่นด้วย
พ่อค้าลอตเตอรี
เพราะถ้าไม่แจกนั่นไม่ให้ไปวานอนเลยนะ
่
อืม
ฮะ เอา
เพราะ
แจกทุก
เสือพา
ว่านั่น
คนนะ
ไป
เขาคุมวา
อ่ะ
เสือพาไป
นอน
แจกทุกคน
กินเป็นหรือเปล่าไม่รู้
เอ้าเป็นคนสุรินทร์
สุรินทร์จะไปตกกรุงเทพ
อ๋อเขาไปตรงเทพเสือพาไปกินไม่เป็นตายละ
อ๋อเป็นคนสุรินทร์แต่ไปโตกรุงเทพโอ้โห
เสือพาไปกินไม่เป็นเขาไปตรงเทพเขาก็กินเลย
อืม เดี๋ยวแล้วเราไปโตที่ไหนล่ะ
บ้านนอก
ยายเหรอ
บ้านนอก
ไม่แอนอะ <laughs> แอนอะโตที่ไหนล่ะ
โอ้ยาย เรียนโรงเรียนก็ไม่มีเรียนโรงเรียนสารวัตร
เหรอเราเรียนมีเก้าอี้ไหม
จริง ไม่มีค่ะนั่น
มีแค่กระดานไหม
กระดานไอ้กระดาน แผ่นดำๆแล้วก็เอาดินสอ
อ๋อนั้นก็เหมือนทุกคนใช้ชอล์กนั่นมันใช้เหมือนกัน
แล้วก็ใช้ซอกแล้วก็เอาไส้อะไรนะไส้ต้นอะไรนะต้นไม้อ่ะไปดึงรากมันมาแล้วก็มาเช็ดกระดาน
อืม
ใส่ตะเกียนน่ะใส่มันน่ะที่ว่า
อะไร
ใช้กระดานดำไหมกระดานที่เรียนเนี่ยมีสมุดหรือยัง
ใช้ ไม่มี
ใช้
กระดานสี่เหลี่ยม
โอ้ทำเสร็จแล้วลบทำเสร็จแล้วลบแล้วจะจำได้เหรอ
ก็จำไม่ได้นะถึงไม่มี
นะคะ
จบป
หนังสือยังไม่จบเลย
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะนี่ค่ะ
.4 ไม่จบโอ้
ยายสมรก็ดีใจนะเจอพี่นุวัฒน์นะพี่ใหญ่
มีผัวก่อน
โอ้
นะ
ป.4 ยังไม่จบเลย
นี่นะ
ย
มีผัวเลย
มีที่ตั้ง32นี่นะมัวแต่ทำงานงก
กำลังบอกขอพี่ใหญ่ไป
โอ้ยทำงาน
พระป่านะที่พิษณุโลกพี่ใหญ่บอกอย่าไป
ทำงานจนอายุ แก่ทิ้งเฉยๆทำงานนานมากเลย
อายุขนาดนี้แล้ว
ไม่มีประโยชน์
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็เผาทิ้งแล้ว
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
โอ้ยไม่มีประโยชน์
FC ทุกท่านมากค่ะ
นิดหน่อยหนึ่งเยอะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>